ในขณะที่โฆษกกปปสเองก็ออกมาตอบโต้นายณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับที่ออกมากล่าวหาว่ากปปสนั้นเคลื่อนไหวเพื่อหวังที่จะดึงทหารออกมาทำรัฐประหารโดยที่ยืนยันนะครับว่าการเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่มกปปสเพื่อต้องการที่จะให้มีการปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้งรวมไปถึงการเคลื่อนไหวของมวลชนที่บริเวณศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงด้วยครับ โดยที่นายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการกปปส ได้ชี้แจงนะครับถึงกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้ไปปิดล้อมสนามศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงซึ่งเป็นสถานที่ในการรับสมัครเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อจนเจ้าหน้าที่กกตและสื่อมวลชนไม่สามารถที่จะเข้าออกพื้นที่ได้ก็ยืนยันนะครับว่าทางกปปส ได้จัดการบริหารสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาและได้มีการประสานงานเพื่อที่จะนำเจ้าหน้าที่กกตและสื่อมวลชนออกมา ทั้งหมดรวมสามรอบอย่างปลอดภัยในขณะเดียวกันก็ยืนยันนะครับว่าการนำมวลชนไปปิดล้อมที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงไม่ได้เป็นการขัดขวางการเลือกตั้งแต่ว่าเป็นการไปเพื่อที่จะรณรงค์และแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อที่จะให้เกิดการปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้งเท่านั้นเนื่องจากเห็นว่าการเลือกตั้งในขณะนี้ไม่ใช่ทางออกของประเทศไทยนายเอกนัฏยังได้ตอบโต้กรณีที่ณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และแกนนำคนเสื้อแดงออกมาระบุนะครับว่าการชุมนุมเคลื่อนไหวของกปปส ต้องการที่จะกดดันให้ทหารออกมาทำรัฐประหารว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงพร้อมกับย้ำนะครับว่าเป็นเรื่องของการออกมาเคลื่อนไหวรณรงค์เพื่อที่จะให้เกิดการปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกมาแสดงจุดยืนในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นให้ชัดเจนและเลิกท้าทายประชาชนรวมไปถึงควรจะแสดงความเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาด้วยการลาออกจากตำแหน่งเพื่อที่จะให้เกิดการปฏิรูปเกิดขึ้น
จริงๆเราก็พยายามบริหารสถานการณ์ตลอดแล้วก็ยืนยันว่ายืนยันในเจตนาที่ว่าที่เราไปล้อมเนี่ย ไม่ได้เป็นการขัดขวางขบวนการการเลือกตั้งแต่เป็นการไปรณรงค์เป็นการไปประท้วง ให้เจ้าหน้าที่กกตให้ผู้สมัครได้เห็นว่ามีประชาชนจำนวนมาก ที่ ไม่เห็นด้วยแล้วคิดว่าการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ไม่ใช่ทางออกของประเทศไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหานะครับ ผมคิดว่าในฐานะที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการสถานการณ์อยู่ณขณะนี้ควรที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็หาทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่า พูดอยู่อย่างเดิมๆพูดแต่ว่าไปเลือกตั้งไปเลือกตั้งแล้วก็หนีปัญหาหนีไปทุกที่ไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่มีคำตอบให้กับประชาชน